ก็ก่อนอื่นขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการนะครับท่านรัฐมนตรีติดราชการอยู่ ท่านปลัดกระทรวงท่านรองปลัดท่านกรรมการ รัฐวิสาหกิจสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติที่ เคารพรักทุกท่าน วันนี้ได้มีโอกาสอันดียิ่งที่ได้มาพบปะพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาก็พบปะกันทาง โทรทัศน์บ้างทาง เอกสารบ้าง เขาไม่ปกติคือเราจำเป็นต้องมีการสร้างวางรากฐานของประเทศ ให้ได้เพื่อวันข้างหน้ามันจะไม่เกิดปัญหาขึ้นมาอีก นะครับท่านจะได้ไม่ต้องมาทนรำคาญคนแบบผมเอาตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำวันนี้นั้นเพื่ออนาคตลูกหลานของท่าน การที่ผมขึ้นมาแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปก็แล้วแต่มันย่อมทำให้เกิด ความพึงพอใจบ้างไม่พึงพอใจบ้าง นะเพราะผมมีความตั้งใจในการทำงานทำหน้าที่เพื่อแผ่นดินเกิดของผม หรือใครไม่ได้เกิดที่นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นก็คิดตามผมไปด้วยที่พูดเนี่ยนะครับบทบาทตรงนี้ผมก็จำเป็นนะครับ ที่ต้องต้องพูดต้องทำเข้าใจ แล้วก็เข้าใจกันในเรื่องของทิศทางการทำงาน ระหว่างเราด้วยกันในฐานะที่เป็นรัฐบาลกับ บุคลากรในรัฐวิสาหกิจทั้งหมดทั้งห้าสิบหกแห่ง นะครับที่ซึ่งรัฐมีส่วน ในการเป็นเจ้าของด้วยนะครับ วันนี้เราก็ปรับรูปแบบของการทำงานการลงทุนเป็นหน้าการลงทุนร่วม หรือเอกชนอะไรต่างๆคือไม่ใช่รัฐลงทุนอย่างเดียว วันหน้ารัฐจะต้องอยู่ในบทบาทที่เป็นผู้อำนวยความสะดวก ผู้ดูแลเรื่องกฎหมายผู้ที่ให้การสนับสนุนเอกชน ในการทำงานในการประกอบการ นะครับไม่งั้นรัฐบาลเราโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่มีรายได้น้อยอย่างเราที่มีรายได้ส่วนใหญ่มาจากภาคการเกษตรถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วซึ่งมันก็ขึ้นลงตลอดเวลาเราบังคับวิถีตรงปลายทางไม่ได้ ก็จะได้มีเงินเหลือใช้ ในเมื่อยาม เก็บเกี่ยวพืชผลอันนี้พี่น้องเกษตรกรผมเขาผมก็พยายามทำให้เขาอยู่ ไม่ใช่เฉพาะชาวนานะชาวไร่ชาวสวน ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ขอให้ทราบถึงความห่วงใยแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เผื่อแผ่ เช่นเดียวกับผมบ้างนะครับมันก็จะได้ทั่วถึงกันนั่นแหละรัฐวิสาหกิจนั้นผมถือว่าทุกท่าน ทั้งที่อยู่ที่นี่และทั้งอดีตที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ แล้วก็อดีตที่จะไม่ได้อยู่อีก พูดผิดเปล่า ถ้าประกอบการไม่ดีก็คงต้องเปลี่ยนแล้วครับแค่นั้นแหละ นะก็เป็นการ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะมาทำความเข้าใจกันงั้นนั่งตรงนี้ไม่ได้หรอก นะทุกอย่างบ้านเมืองของเรามีการพัฒนามาตามลำดับผมก็ทำหน้าที่ทหารมาสามสิบแปดปีเต็มๆนะมาเป็นนายกได้ปีหนึ่งเป็นหัวหน้าคสชประมาณสักแปดเดือน นะแปดเดือนกับเท่าไหร่รวมกันปีนะ ก็ผมก็ใช้ประสบการณ์ของผม ใช้จิตสำนึกของผมที่มีอยู่แล้วก็ความตั้งใจของผมในการที่จะขับเคลื่อนประเทศนี้ ไปข้างหน้าด้วยระดับที่น้อยที่สุดนะ จริงๆแล้วไม่ต้องดูแลได้ระดับสองระดับสามคือไม่ต้องดูใช่ไหมส่วนใหญ่จะใช้คำว่าดีขึ้นระดับหนึ่งแล้วหนึ่งเท่าไหร่ไม่ดู หนึ่งก็หนึ่งก็หยวนหยวนกันไม่ใช่ วันนี้หนึ่งต้องชัดเจนว่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการประกอบการผลการประกอบการของทุกรัฐวิสาหกิจในยุคนี้ จะต้องสามารถชี้แจงได้ว่าเหตุผล เพราะเหตุใดปัญหาอยู่ที่ไหนอย่าปล่อยให้ผลการประกอบการออกมาเป็นเช่นเดิม แล้วก็ให้รัฐบาลจะต้องรับผิดชอบในการห้าปีเรื่องของสิบปี นะของเราก็มีในส่วนของเราเองเราก็กำหนดอะไรไว้ไหนไว้ไหนนะใน เขาเรียกอะไรแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งนะพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแผนที่สิบเอ็ดจบปีอะไรปีห้าเก้าใช่ไหมมันก็จะไปต่อปีอีกห้าปีอะนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องเดินอย่างนี้ ที่ผ่านมามันเดินกล้องของคนไทยฟังไม่นานหรอกครับผมพูดชั่วโมงฟังสิบห้าทีนั่นแหละ แล้วก็จับสิบห้าทีเนี่ยเป็นโจทย์ให้ผมทั้งที่คำตอบมันอยู่ตรงสามสิบทีหลัง จะทำยังไงวันหลังผมต้องพูดย้อนหลังมั้ง เอาไอ้ข้างล่างข้างหลังพูดมาก่อนนะมันจึงเริ่มต้นข้างต้น แต่เวลาดูแย้มนะดูตลอดเลยนะ ไม่กระพริบตาเลยผมก็ไม่เข้าใจ นะ